ก่อนดังย้อนหลังให้ก่อนนะครับนะ เลขก่อนดังรัฐบาล ท่านใดมาแล้วนะครับท่านใดมาแล้วได้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับมาแล้วได้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่าท่านใดมาแล้วได้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย อ่ะสำหรับเลขก่อนดังนะครับตามนี้เลย ก่อนดังรัฐบาลใครไม่ทันแคปเลยนะครับ ก่อนดังรัฐบาลใครไม่ทันแคปเลยนะ ก่อนดังรัฐบาลนะครับสามสอง แล้วก็อย่าลืมนะสำหรับท่านใดที่ต้องการเข้ากลุ่มฟรีนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่าง เข้ากลุ่มฟรีได้เลย นะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น อ่าสวัสดีคุณสำรวยครับสวัสดีจ้ะ แล้วก็นะครับสำหรับเลขตัวเปิดมีใครไม่ทันไหม เลขก่อนดังพร้อมกับเลขตัวเปิดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพูดแบบรวมๆเลย รัฐบาลงวดนี้ ฟันสอง รัฐบาลงวดนี้ฟันสองนะครับใครชอบเลขสองอ่ะพิมพ์ขึ้นมาได้ สวัสดีคุณพยอม ใครชอบสองพิมพ์ขึ้นมาครับ ใครชอบสองพิมพ์ขึ้นมาครับ ใครชอบเลขสองพิมพ์ขึ้นมาสวัสดีคุณใจแย้มนะครับ คุณใจแย้มประโคม อ่าคุณใจแย้มประโคนนะครับสวัสดีครับสาวพันปีคุณระมนสวัสดีครับ ฟันสองนะต่อไปเราไปดูเลขสามตัวกันทีนี้ อันนี้คือเจ้าของงานเลยทีนี้ ต่อไปคือเจ้าของงานนะครับ ต่อไปคือเลขเจ้าของงานในนี้ อ่า ตัวเปิดเลขอะไร พี่ไผ่จำได้ป่ะ ผมว่า น่าจะมีคนจำได้แหละ ตัวเปิดน่าจะมีคนจำได้แหละเลขสองเหมือนกันเลขอะไรใครใครใครรู้ตัวเปิดพิมพ์ขึ้นมาได้นะ อ่าเก้าสองมันบ่ อ่ะต่อไปสามตัวรัฐบาลจ้ะ สองสี่ชอบมาก สองเก้าสองแปด ก็พอได้ครับได้อยู่สองหกหกสอง สวัสดีคุณพัดดานะครับสองเก้าค่ะ ชอบเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาท่านใดที่มีเลขที่อยู่ในใจนะครับ ที่ขึ้นด้วยเลขสองหรือปิดท้ายด้วยเลขสองพิมพ์ขึ้นมาได้ อ่ะมาอึ๊บ อ่าผู้ใดสนใจนะครับสบู่นะ ใครสนใจสบู่นะครับสบู่มิ้นท์คอลลาเจน soap นะครับนะอันนี้คือรูปร่างของก้อนนะครับก้อนจะเป็นสีเขียวนะสนใจพิมพ์สนใจนะครับนะก้อนสามเก้านะครับท่านใดสนใจพิมพ์สนใจขึ้นมาเลย เนาะอ่าสนใจพิมพ์สนใจขึ้นมานะครับ อ่าโอ้ยบิยาโซ่พร้อม อ่ะ นะก้อนสามเก้านะครับสนใจพิมพ์สนใจขึ้นมาเลยจบไลฟ์สดแอดมินทักแชทนะครับ โอเคลูก มา สามตัวรัฐบาลทีนี้ สวัสดีคุณราวันนะครับคุณวิภาดา อ่ะ มาครับ สามตัวรัฐบาล เลขตัวแรกครับ เลขตัวแรกนะครับ เลขหาพี่น้อง เลขตัวแรกเลขห้าครับ เลขตัวแรกเลขห้าครับ มากบอพี่น้อง จ้าแป๊บหนึ่งลูกอ่ะสามตัวรัฐบาลนะครับเลขตัวแรกเลขห้าครับ อ่า เลขตัวแรกเลขห้านะครับ เลขตัวแรกเลขห้าครับอ่ะต่อไป ทายกันเล่นๆมาได้นะทุกคน ทายกันเล่นๆมาได้นะสามตัวรัฐบาลทายกันเล่นๆมาได้ ตัวแรกเลขห้านะครับตัวต่อไป โอ้ยโอ้ยน่ารักช่วยคุณพ่อขายสบู่ <laughs> ครับผมอ่ะ อ่าอุดอุดหนุนได้นะอุดหนุนได้นะครับผม อุดหนุนได้นะครับ อ่าช่วยอุดหนุนได้นะ ท่านใดอ่าท่านใดสนใจนะครับช่วยอุดหนุนได้นะครับ อ่ะ ห้าสองนะครับ ห้าสอง ตัวสุดท้ายครับเหลือตัวเดียวตัวสุดท้ายทีนี้ ห้าสอง สี่ครับ อ่าสามตัวรัฐบาลนะครับห้าสองสี่ สามตัวรัฐบาลห้าสองสี่ท่านใดต้องการเข้ากลุ่มฟรีจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มฟรีจิ้มลิงก์ด้านล่าง แจ้งแอดมินดึงเข้ากลุ่ม นะสนใจเข้ากลุ่มฟรีจิ้มลิงก์ด้านล่างแจ้งแอดมินดึงเข้ากลุ่มโอเคไหม ห้าสองสี่ครับอ่ะผมแคปไว้ก่อน โอเคห้าสองสี่นะ สนใจสบู่พิมพ์สนใจขึ้นมาครับทุกคน โอเคนะ ท่านใดสนใจสบู่นะครับก้อนสามเก้านะครับพิมพ์คำว่าสนใจขึ้นมาเลย เลขโดนใจเลยค่ะนะครับคุณสุทินคุณพยอมสวัสดีครับ ท่านใดที่ผมยังไม่ได้สวัสดีนะก็นะครับนะทักทายโดยรวมเลยแล้วกัน นะครับขอทักทายแบบรวมๆเลยเนาะ สวัสดีคุณสายสมรนะครับสวัสดีครับ อ่ะ โชคดีครับโชคดีทุกคนนะสวัสดีคุณอ่าคุณหนูนางนะครับ คุณเฉลียวสวัสดีครับ โชคดีครับโชคดี อ่ะเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเฮงๆปังๆร่ำรวยทุกคนนะครับน็อตโชคดีครับไปแล้วจ้ะ โชคดีครับโชคดีไปแล้วนะท่านใดที่ต้องการ อ่าต้องการรับแนวทางสายด่วนรัฐบาลสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับรับสายด่วนรัฐบาลนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ โอเคครับโชคดีทุกคนนะเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับโชคดีครับไปแล้วจ้ะ สนใจพิมพ์สนใจขึ้นมานะท่านใดสนใจสั่งสบู่นะครับพิมพ์สนใจขึ้นมาเลย